วันนี้นะครับ ติดโซล่าเซลล์นะครับ ระบบไฮบริดออฟกริดนะครับ บ้านคุณแจ็คกี้นะครับผม ตั้งแผงโซล่าเซลล์นะครับ ติดทั้งหมด แปด แผงนะครับ แผงของ PSI ห้าร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ไฟดับนะครับ มีปัญหาเรื่องไฟดับบ่อย ไฟตกบ่อยนะครับ ติดระบบไฮบริดนะครับ มีแบตเตอรี่สำรองใช้งานได้ดีเลยนะครับ ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดแผงโซลาร์เซลล์ครับ แปดแผ่นนะครับ ฝั่งนี้สี่แผ่นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งสี่แผ่นครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปทำการเดินท่อร้อยข้างล่างนะครับ เข้าอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้นะครับทำการติดตั้งนะครับ เดินสายนะครับ รางนะครับ ครับ เดินท่อร้อยสายลงมานะครับ จากบนหลังคานะครับ เข้าไปบนฝ้าเพดานนะครับจนทะลุมาตรงนี้นะครับ ระบบระบบไฮบริดออฟกริดนะครับ ต้องเดินไฟมาที่ตู้เมนไฟด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะทำการติดตั้งตู้ควบคุมนะครับ แยกวงจรนะครับทำการติดตั้งนะครับ เดินสายครับ เข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับครับตอนนี้ทำการติดตั้งนะครับ แบตเตอรี่นะครับผม สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ สองลูกครับผมนี่นะครับ ติดตั้งโซลาร์เซลล์ระบบไฮบริดออฟกริดนะครับ ห้า กิโลวัตต์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ ชุดควบคุมครับผม แบตเตอรี่นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ สองลูกนะครับ ตอนนี้ใช้ไฟทั้งหลังนะครับ นี่ครับ ใช้ไฟตอนนี้ สิบเอ็ดจุดสี่ แอมป์นะครับ โดยประมาณนะครับผม สิบเอ็ด กว่าแอมป์แล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปเช็คที่มิเตอร์ดูนะครับ ว่ามิเตอร์การไฟฟ้าจะหมุนหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ไฟฟ้าครับ ไม่เข้าเลยนะครับ ไฟไม่หมุนเลยนะครับ ศูนย์แอมป์นะครับ ไม่มีกระแสไหลผ่านจากการไฟฟ้านะครับ ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ กับแบตเตอรี่เป็นหลักนะครับ นี่นะครับใช้ไฟ ยี่สิบสาม แอมป์นะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ ห้ากิโลวัตต์ครับ แบตเตอรี่สองก้อนนะครับ นี่ครับ ยี่สิบสาม แอมป์นะครับ มิเตอร์ก็ยังไม่หมุนนะครับ ใช้ไฟกลางวันฟรีได้เลยนะครับ ปัญหาไฟตกไฟดับไม่มีแน่นอนครับ ช่วยได้ครับ อินเวอร์เตอร์ครับ ห้ากิโลวัตต์ แบตเตอรี่สองลูกนะครับ ตอนกลางวันก็ใช้ไฟฟรีไปเลยนะครับ ตอนกลางคืนก็ใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ อีกสองลูกนะครับ แสงสว่างปลั๊กไฟนะครับ อยู่ได้ทั้งคืนนะครับ แอร์สองตัว เที่ยงคืนต้องมีนะครับ ครับตอนนี้ใช้ไฟอยู่ที่ สิบเอ็ด วัตต์นะครับ นี่ครับ สองพันสองร้อย วัตต์ต้องมีนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม วันนี้ติดตั้ง โซลาร์เซลล์ไฮบริดออฟกริด ห้ากิโลวัตต์ครับ บ้านคุณแจ็คกี้นะครับผม การกนก ยี่สิบ นะครับ เรียบร้อยครับ